ไปดูข้อต่อไปกันครับทุกคน นะครับเราต้องได้ข้อสอบที่มากขึ้นครับน้อง เรียนแค่ข้อเดียวไม่พอแน่ๆครับผมต้องทำข้อสอบเพิ่มเติมอีกครับ ข้อที่แม่จะให้น้องๆดูนะครับ แม่ขอเป็นข้อ นี้ครับ ข้อที่ห้า ความน่าจะเป็นเฮ้ย สังเกตข้อสอบดีๆเรื่องเซตชอบเอามาปนบทนี้จัง ใช่ไหมนะครับความน่าจะเป็นที่ผู้ป่วยไม่มีโรคครับ บรรทัดต่อไป อายุมากกว่าหกสิบปี บรรทัดถัดมามีโรคหรืออายุมากกว่าหกสิบปี อ่านมาถึงหัวข้อที่สาม แล้วต้องสงสัยอะไรบางอย่างนิดๆน้อง หัวข้อแรกทำไมเขาเป็นคำว่าไม่มีโรค เอ๊ะ แล้วทำไมบรรทัดที่สามถึงเป็นคำว่ามีโรคเอ่ย นะครับ แสดงว่า เขามีอะไรบางอย่าง นะครับที่น้องจะต้องวิเคราะห์ครับผม เห็นไหมขออนุญาตทบทวนเนื้อหาให้พวกเราเลยครับ ตัวอย่างเช่น ห้องของน้องๆมีนักเรียนทั้งหมด หกสิบคนแล้วกันครับในห้องม หกทับหนึ่งอ่ะหกทับหนึ่งมีนักเรียนหกสิบคน คนหล่ออ่ะคนหล่อ ในห้องกี่คนครับน้อง อ่ะหนึ่งคนแล้วกัน นะครับแสดงว่าความน่าจะเป็นที่เราจะสุ่มแล้วเจอคนหล่อคือหนึ่งส่วนหกสิบ ถูกไหม นะครับความน่าจะเป็นที่น้องจะเจอคนหล่อคือหนึ่งส่วนหกสิบครับเด็ก เอา แล้วคนไม่หล่อล่ะน้อง คนไม่หล่อก็คือที่เหลือ นะครับ อันนี้สมมุตินะครับน้องคนหล่อมีคนเดียว แสดงว่าไม่หล่อก็คือที่เหลือนะครับ ที่เหลืออีกนะครับผมห้าสิบเก้าคน ถูกไหมครับส่วนด้วยเลขหกสิบ จริงๆต้องแก้เป็นคำว่าผู้ชายเนาะนะครับ